สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ต่อไปคุณหนูห้าก็จะได้เป็นชายาห้องตัวแล้ว พวกข้าจะต้องทำความเคารพต่อเจ้าแล้ว กงกงพูดอะไรเช่นนั้น เชิญดื่มชาที่ห้องโถงเถอะเจ้าค่ะ จริงด้วย เด็กเนี่ยรับการคารวะไม่ได้หรอก ท่านพ่อ ปันเซียรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนเจ้าค่ะ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ เมื่อคืนเจ้าไม่ได้นอนทั้งคืน เดี๋ยวจะเหนื่อยจนล้มป่วยเอาได้ ในภพนี้ เพราะข้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำให้เรื่องราวมากมายเกิดขึ้นก็เปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน หวังว่าเย่เป่ยอี้จะยอมรับความจริงได้ และไม่มาวุ่นวายกับข้าอีก หยุดหวนมองย้อนกลับไป ต่อให้ข้าไม่อยากแต่งงานกับว่องต้วน แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่ว่าอย่างไงข้าก็รับมือได้ทั้งนั้น คุณหนู เหล่าฟูเหรินเชิญท่านไปพบเจ้าค่ะ ท่านย่าเหรอ ศาลเจ้าเป่าโซ่ ป้ายวิญญาณผู้ล่วงลับ ฮุยจางชิง สายลับของจือซื่อที่แฝงตัวอยู่ที่นี่ได้ถูกแม่นมหวงย้ายออกไปแล้วเมื่อเช้านี้ ปานเซีย พวกเขาบอกว่าฝ่าบาทให้เจ้าอภิเษกกับฮ่องตวน ท่านย่า แม้ว่าป้านเซี่ยจะไม่ยินดี แต่ก็ไม่อาจขัดบัญชาได้ ป้านเซี่ยไม่อยากให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ปานเซีย เจ้าต้องฉลาดและมีไหวพริบดีกว่าพี่ๆของเจ้ามากนะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าควรจะบอกเจ้า เจ้ารู้ฐานะที่แท้จริงของแม่เจ้าหรือเปล่า ซูสวน จูเย่ซวง ป้ายวิญญาณพี่น้องผู้ล่วงลับ จูสวน ป้ายวิญญาณบุตรสาวผู้ล่วงลับ ซูเย่ซวง หลานรู้เพียงแค่ว่าท่านแม่ถูกรับมาเลี้ยง จึงได้ใช้แซ่เย้า และท่านย่าเป็นผู้เลี้ยงดูท่านแม่มาตั้งแต่เล็กจนโตเหมือนลูกแท้ๆ ส่วนอ๋องซู ซูฉวนเป็นอ๋องคนเดียวในต้าเย่ที่ใช้แซ่ไม่เหมือนใคร ในตอนนั้นได้ก่อกบฏจึงถูกล้างตระกูล เหตุใดท่านย่าถึงได้เอาชื่อท่านแม่เขาสลักไว้บนป้ายวิญญาณเดียวกัน แล้วทำไมถึงสลักชื่อแม่ของข้าว่าซูเย่ซวงล่ะ เพราะว่าแม่เจ้าเป็นบุตรสาวคนเดียวของอ๋องซู และข้าเองก็เป็นน้องสาวแท้ๆของอ๋องซู ท่านย่าพูดว่าอะไรนะ พี่ชายของข้าจงรักภักดีทำเพื่อบ้านเมืองมาตลอด จะมีใจคิดกบฏได้อย่างไรกันเล่า เพียงเพราะเขามีหัวการค้าทำให้บ้านเมืองรุ่งเรือง ทั้งยังทำแต่คุณงามความดี และเป็นศูนย์กลางเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ราษฎร จึงถูกตระกูลฉิน ตระกูลจีน และตระกูลติง แถมตระกูลใหญ่หวาดระแวง ตอนนั้นกัวคงตั้งแต่ตระกูลใหญ่ร่วมมือกับศัตรู สร้างหลักฐานปลอมใส่ร้ายตระกูลซู ทำให้จวนอ๋องซูถูกฆ่าหลายตระกูล พี่ชายข้าปกป้องข้าและลูกสาวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในให้หนีออกจากจวน จึงถูกธนูยิงทะลุหัวใจ โชคดีที่ตระกูลซูเคยมีบุญคุณต่อตระกูลเย้า ผู้อาวุโสเย้าจึงพาข้าไปพบเย่สวงไปซ่อนตัวที่หมู่บ้านในชนบท พอเรื่องเงียบลงข้าจึงได้ปิดบังซื่อแจ้และแต่งงานกับท่านปู่ของเจ้า จากนั้นก็กลับเมืองหลวงมาสืบทอดกิจการของตระกูล ท่านย่าที่แท้ท่านก็เก็บซ่อนความลับมากมายไว้ในใจคนเดียว ความจริงแล้วท่านแม่ข้าคือทายาทของอ๋องซู มิน่าล่ะท่านแม่ถึงได้มีตำราการแพทย์แยกสอนซึ่งเป็นของล้ำค่าเช่นนั้นอยู่ในมือ ปานเซีย วันนี้ที่ย่าบอกความลับพวกนี้แก่เจ้าไม่ได้ต้องการบีบบังคับอะไรเจ้า แต่พวกเจ้าสี่พี่น้องมีความแค้นใหญ่หลวงกับสามตระกูล ต่อไปภายภาคหน้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบปะกัน ย่าไม่อยากให้พวกเจ้าสับสนไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปตลอดชีวิต ตระกูลซูถูกตระกูลจินกดขี่และปองร้าย ต่อมาแม่ของเจ้าก็ยังถูกจินซื่อใส่ร้าย จนตายอีก ตอนนี้พ่อของเจ้าถูกตระกูลจินควบคุมไว้ทุกทาง พวกเราเองก็มีชีวิตอยู่ใต้เงาศัตรู หากหลานใช้อำนาจขององค์ต้วนเพื่อแก้แค้นล่ะ เสด็จแม่ขององค์ต้วนเป็นเหมือนพวกตะเกียงประหยัดน้ำมัน ต่อไปก็จะต้องเข้าช่วงชิงตำแหน่งฮ่องเต้เป็นแน่ ย่าไม่ยอมให้เจ้ากระโดดเข้าไปในกองไฟใช้ชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตหรอกนะ เพื่อแก้แค้นคงต้องเดิมพันด้วยชีวิต ปันเซียก็ใจดีว่าท่านย่าเป็นห่วงปันเซีย ท่านย่าวางใจเรื่องงานมั่น เรายังไม่รู้ว่าท่าทีของอ่องต้วน ยิ่งไปกว่านั้นก็แค่ยังไม่กราบไหว้ฟ้าดิน การมั่นครั้งนี้ถือว่าเป็นโมฆะได้ทุกเมื่อ ตอนนี้พี่ใหญ่พี่รองและข้าต่างก็ยืนอยู่ข้างท่านย่า พวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน จะต้องหลุดพ้นจากตระกูลจินได้อย่างแน่นอน ท่านปู่และทุกคนในตระกูลจะต้องได้รับความเป็นธรรม